ตัวเต็งอันดับที่ 3 อนันตชัย ลานนาวอเตอร์ไซด์ นี่ คือนักชกอีกคนหนึ่งครับที่ในมวยรอบปูนเสือในครั้งนี้ต้องใช้คำว่าชื่อมาก่อนตัวเลยก็ว่าได้ครับสำหรับอนันตชัย ลานนาวอเตอร์ไซด์ปัจจุบันก็เป็นมวยอายุ 19 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 38 ครั้งครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าผสมฝีมือนะครับชกจาก ในสายฟากฝั่งของส.สมหมายนะครับหรือว่าฟากฝั่งของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธนี่ถือว่าออกได้ ค่อนข้างดีนะครับอีกคนหนึ่งครับแต่ว่าในไฟต์ล่าสุดนะครับจับวงในจับได้ดีแต่ว่าตีไม่ชัดเจนนะครับทำให้พลิกแพ้คะแนนแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวมาต้องมาเหนื่อยในไฟต์ที่ 2 และไฟต์ที่ 3 ถ้าจะเข้ารอบนะครับต้องชนะ ทางฝั่งของเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนแล้วก็ไปเจอผู้แพ้ระหว่างแคมารูนกับทางฝั่งของพายพยัคฆ์ถึงจะมีโอกาสในการเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโอกาสของอนันตชัยก็ยังไม่ได้ปิดกั้นไปซะทีเดียวนะครับดูแล้วในการชกครั้งนี้อนันตชัยยังมีโอกาสในการเข้ารอบค่อนข้างสูงอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่แฟนคลับแฟนมวยค่อนข้างให้ความน่าเชื่อถือสูงนะครับแล้วก็เป็นมวยที่แรงปลายดีครับอาจจะเสริมในเรื่องของความแข็งแกร่งและก็ซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับยังมองว่าอนันตชัยยังมีโอกาสเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายและไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ครับ วันนี้ครับจึงจัดให้อนันตชัยครับอยู่ในตัวเต็งอันดับที่ 3 นั่นเองครับ